ภารกิจแฝงตัวสุดฮาบังหน้าด้วยงานเอ็น หนังสนุกเกินคาดแห่งปี โคตรบ้าและโคตรมัน หนึ่งในหนังฮาสุดแห่งปี บ้าที่สุดในชีวิตของนิโคลัสเคจ
I love you. I love you.
The Unbearable Weight of Massive Talent ข้านี่แหละ Nick fucking Cage
That is the movie I want to see. Excellent.
19 พฤษภาคมนี้
ถ้าอยู่กับฉันคงดี ตรงนี้ด้วยกัน มีเพียงหาดทรายแห่งความคิดถึงมีเราสักวัน
สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสถานีแห่งความสุขกับการจัดอันดับอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราได้จัดอันดับว่าใครใน 48 Group เมืองไทยแต่ละรุ่นมียอดโอชิมากที่สุด ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูก็คลิกที่ตัวไอได้เลยครับ กลับมาตามคำสัญญาของเราครับกับยอดคามิโอชินะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครใน 48 Group เมืองไทยในแต่ละรุ่นจะมียอดคามิโอชิมากที่สุด ข้อมูลเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พศ 2565 เวลา 10 นาฬิกาครับเรามาเริ่มกับอันดับที่ 29 เลยครับ ซึ่งอันดับที่ 29 ถึงอันดับที่ 22 จะเป็น CGM48 ล้วนๆเลยครับ ซึ่งอันดับที่ 29 เจ้าตัวนั้นคือ หอมนวลครับ ซึ่งหอมนวลมียอดคามิโอชิอยู่ที่ 10 คนครับ ต่อไปครับกับอันดับที่ 28 ฮีโร่ ซึ่งเจ้าฮีโร่มียอดคามิโอชิอยู่ที่ 12 คนครับ ต่อไปครับกับคีระคีระครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มียอดคามิโอชิอยู่ที่ 13 คนครับ ต่อไปครับกับบลูซิเฟอร์ ซึ่งบลูซิเฟอร์มียอดคามิอยู่ที่ 14 คน อันดับที่ 25 เจ้าตัวนั้นคือ Princess ซึ่งเจ้า Princess มียอดคามิโอชิอยู่ที่ 21 คนครับ อันดับที่ 24 เจ้าตัวนั้นคือ คานาเมะ ซึ่งเจ้าคานาเมะมียอดคามิอยู่ที่ 34 คน อันดับที่ 23 คนนั้นคือ ฟ้าใสครับ ซึ่งฟ้าใสมียอดคามิอยู่ที่ 63 คน ต่อมาครับกับอันดับที่ 22 คนนั้นคือ เคียร่าครับ ซึ่งเคียร่ามียอดคามิอยู่ที่ 106 คน มาต่อกับอันดับที่ 21 เลยครับกับ BNK48 รุ่นที่ 1 คือ แอดมิน ซึ่งมียอดคามิอยู่ที่ 55 คน และ CGM48 รุ่นที่ 1 คือ นีน่า มียอดคามิโอชิอยู่ที่ 124 คน อันดับที่ 20 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ เคท ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 504 คน และ CGM48 คือ นิชา ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 143 คน อันดับที่ 19 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ เปี่ยม ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 620 คน และ CGM48 รุ่นที่ 1 คือ JJ ซึ่งเธอมียอดคามิโอชิอยู่ที่ 196 คน อันดับที่ 18 BNK48 รุ่นที่ 1 เป็นอันดับร่วมครับ ซึ่งทั้ง 3 คนนี้คือ จ๋า จิ๊บ และมิโอริ ซึ่งทั้ง 3 คนนี้มียอดคามิโอชิอยู่ที่ 1.1K และ CGM48 คือ ลาติน ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 208 คน ต่อไปครับกับอันดับที่ 17 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ ก่อน ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 1.3K BNK48 รุ่นที่ 3 เธอคือ ยาหยี ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 58 คน และ CGM48 คือ เจดา ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 209 คน อันดับที่ 16 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ ไมล์ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 2.5K BNK48 รุ่นที่ 3 คือ Eve ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 64 คน และ CGM48 คือ ปิง ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 373 คนครับ ไปต่อกับอันดับที่ 15 เลยครับ BNK48 รุ่นที่ 1 คือ น้ำใส ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 2.7K BNK48 รุ่นที่ 3 คือข้าวฟ่าง ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 67 คน และ CGM48 คือ พัน ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 386 คน อันดับที่ 14 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ เจน ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 3.7K BNK48 รุ่นที่ 2 คือ นาย ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 321 คน BNK48 รุ่นที่ 3 คือ พิมพ์ ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 113 คน และ CGM48 คือ มิว ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 467 คนครับ อันดับต่อไปครับกับอันดับที่ 13 BNK48 รุ่นที่ 1 คือซัดจัง ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 3.8K BNK48 รุ่นที่ 2 คือ พาขวัญ ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 629 คน BNK48 รุ่นที่ 3 คือ เอิร์ธ ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 122 คน และ CGM48 คือ เหมย ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 475 คนครับ อันดับต่อไปครับกับอันดับที่ 12 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ ตาหวาน ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 4.6K BNK48 รุ่นที่ 2 คือ นิกกี้ ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 846 คน BNK48 รุ่นที่ 3 คือ เกรซ ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 125 คน และ CGM48 คือ ไข่หวาน ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 571 คน อันดับที่ 11 ครับกับ BNK48 รุ่นที่ 1 คือ แก้ว ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 6.1K BNK48 รุ่นที่ 2 คือ สตางค์ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 862 คน BNK48 รุ่นที่ 3 คือ แพมแพม ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 132 คน และ CGM48 คือ พิมพ์ ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 604 คน 10 อันดับสุดท้ายแล้วนะครับ กับอันดับที่ 10 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ ไข่มุก ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 6.3K BNK48 รุ่นที่ 2 คือ ขมิ้น ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 980 คน BNK48 รุ่นที่ 3 คือ ป๊อปเปอร์ ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 142 คน และ CGM48 คือ ปริมะ ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 731 คนครับ อันดับที่ 9 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ ปูเป้ ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 8.8K BNK48 รุ่นที่ 2 คือ มายู ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 1.1K BNK48 รุ่นที่ 3 คือ มีน ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 148 คน และ CGM48 คือ มีน ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 766 คนครับ อันดับที่ 8 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ ออน ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 9.8K BNK48 รุ่นที่ 2 เป็นอันดับร่วมครับ ซึ่งทั้งคู่คือ มินมินและแพนด้า ซึ่งทั้งสองคนนี้มียอดคามิอยู่ที่ 1.3K BNK48 รุ่นที่ 3 คือ เอิร์น ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 191 คน และ CGM48 คือ Angel ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 781 คนครับ อันดับที่ 7 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ น้ำหนึ่ง ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 12.1K BNK48 รุ่นที่ 2 คือวิว ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 1.6K BNK48 รุ่นที่ 3 คือโยเกิร์ต ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 229 คน และ CGM48 คือแชมพู ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 960 คนครับ อันดับที่ 6 BNK48 รุ่นที่ 1 คือเจนนิสซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 14.7K BNK48 รุ่นที่ 2 คือแบมบู ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 2.4K BNK48 รุ่นที่ 3 คือฮูปซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 280 คน และ CGM48 คือนีนี่ ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 1K 5 อันดับสุดท้ายแล้วนะครับกับอันดับที่ 5 BNK48 รุ่นที่ 1 คือโมบายซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 16.7K BNK48 รุ่นที่ 2 คือ New ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 3.1K BNK48 รุ่นที่ 3 คือ Peak ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 311 คน และ CGM48 คือมามิงซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 1.3K อันดับที่ 4 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ Music ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 16.8K BNK48 รุ่นที่ 2 เป็นอันดับร่วมครับ ซึ่งทั้งคู่คือผักขมและระตา ซึ่งทั้งสองคนนี้มียอดคามิอยู่ที่ 4.3K BNK48 รุ่นที่ 3 คือโมเน่ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 331 คน และ CGM48 คือออม ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 1.4K อันดับที่ 3 BNK48 รุ่นที่ 1 คือเนย ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 17.7K BNK48 รุ่นที่ 2 คือฟอนต์ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 5.6K BNK48 รุ่นที่ 3 คือเฟรมซึ่งเธอมียอดคามิโอชิอยู่ที่ 348 คน และ CGM48 คืออิซึรินะ ซึ่งเธอมียอดคามิโอชิอยู่ที่ 1.5K ครับ อันดับที่ 2 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ ปัน ซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 22.8K BNK48 รุ่นที่ 2 คือ จีจี้ ซึ่งเธอมียอดคามิโอชิอยู่ที่ 6.3K BNK48 รุ่นที่ 3 คือแพนเค้กซึ่งเธอมียอดคามิอยู่ที่ 359 คน และ CGM48 คือ Fortune ซึ่งเธอมียอดคามิโอชิอยู่ที่ 2.2K ครับ และอันดับหนึ่งของเรากับ 48 Group เมืองไทยที่มียอดคามิโอชิมากที่สุดบนแอป IM48 BNK48 รุ่นที่ 1 คือ เชอปราง ซึ่งเธอมียอดคามิโอชิอยู่ที่ 25.2K BNK48 รุ่นที่ 2 คือ V ซึ่งเธอมียอดคามิโอชิอยู่ที่ 10.7K BNK48 รุ่นที่ 3 คือปาเอย่าซึ่งเธอมียอดคามิโอชิอยู่ที่ 544 คน และ CGM48 เป็นอันดับร่วมครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้คือคณิงและสีตา มีจำนวนคามิโอชิอยู่ที่ 2.3K ครับ
แต่น้ำนอง
และนี่แหละครับก็คือใครใน 48 Group เมืองไทยที่มียอดคามิโอชิมากที่สุดบนแอป IM48 ในแต่ละรุ่นนะครับ และคุณล่ะครับ ได้กดคามิโอชิใคร และกดมากี่วันแล้ว คอมเมนต์บอกเราไว้ข้างล่างได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กด Sub และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสถานีแห่งความสุขก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เนี่ยสิดูแลบ่ลาไหล อายสิคอยถนอมซ้อมเจ้าจนมือตาย แม่นขี้ดินกบไว้แม่นทางใจก็ยังบ่เศร้า บ่เศร้าฮัก แม่นขี้ดินกบหน้าไอ้ไว้อายก็สิบ่เศร้าฮักเจ้าเด้อล่ะเอ้ย อัจฉริยะ โอ้ โอ้ โอ้